It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your
Save World Save Life รักเรารักโลก สวัสดีครับ ผมน้องแจ็คนายปริญญาจำปาศรีเป็นตัวแทนสาขาวิชา วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม หมายเลข1คุณคือพลัง ช่วยหยุดยั้งภาวะโลกร้อน
สิ่งแวดล้อมคือชีวิต อย่าทิ้งแม้แต่ทำลาย สวัสดีค่ะ ดิฉัน น้องโบ นางสาวจิราพรสิงหะ หมายเลข1เป็นตัวแทนสาขาวิชา วิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม รักโลก รักอนาคต รักสิ่งแวดล้อม ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์ แรงใจให้กับพวกเรา
สาขาวิชา วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ขอบคุณครับ
Shawty with you, under the mistletoe. With you, shawty with you, with you.
สวัสดีครับ พวกเราสาขาสถิติประยุกต์ครับ ครับผมครับนัทชำลำคติประจำใจ ไม่ได้หาสิ่งที่ดีพอครับ แต่หาสิ่งที่พอดีครับ
ค่ะ ป๊อปปี้ค่ะ นางสาวคณิษฐาเบสาโก จากสาขาสถิติประยุกต์ค่ะ คติประจำใจความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียนสำหรับอนาคตค่ะ
ครับสำหรับสาขาสถิติประยุกต์เรานะครับ ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวคณะวิทย์ทุกคนนะครับ
That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe.
สวัสดีครับ พวกเราสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ ผมมิกเศรษฐพลศาสนะ คติประจำใจดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
ค่ะ เจนค่ะ ปราณีวาชิไรรัมคติประจำใจลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน
สำหรับพวกเราชาวไอทีนะครับ ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ
Under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe. Baby, that you love me so. Oh, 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 yeah.
Kiss me underneath the Kiss me under the mistletoe. Show me, baby, that you love me so.
เรียนวิทยาศาสตร์สิ่งทอ ได้งานเร็ว เงินเดือนสูง คู่แข่งน้อย สวัสดีครับ ผมเนโต้ ธนารัตน์เลี่ยมผ่องพันธ์จากสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งทอ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
สวัสดีค่ะ อ๋อย อารีรัตน์โลไทยสงฆ์จากสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งทอ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 ค่ะ คติประจำใจ ไม่ถึงต้องเขย่ง ไม่เก่งต้องขยัน ร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. They don't know how.
กิจกรรมเด่น เน้นกีฬา เพียรศึกษา
นำพาอนาคตก้าวไกล
สวัสดีครับ พวกเราสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา ครับ ผมบอสปฏิบัติติประเคนคติประจำใจ อย่าให้สิ่งที่หายไปมีค่ามากกว่าสิ่งที่เหลืออยู่ครับ
ค่ะ ดิฉันตอง อาทิตยาพูนทอง คติประจำใจ ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องรีบทำ
ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะครับ
Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
สวัสดีครับ พวกเราสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ผมแซมมี่ไพรัตน์อึงนันทศิริกุล คติประจำใจท้อได้แต่อย่าถอย
ดิฉันบีมศิริมาแป้นนางรองคติประจำใจ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ถ้าคุณคิดจะทำค่ะ
พี่น้องคณะวิทย์ทุกคนร่วมเชียร์ร่วมโหวตพวกเราด้วยนะครับ
As the world keeps spinning round, you hold me right here, right now. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
สวัสดีครับ น้องโจ หมายเลข 7 วันเฉลิมคำเงิน สาขาวิทยาศาสตร์การอาหาร คณะวิทยาศาสตร์ มุ่งมั่นในความคิดพิชิตฝันแห่งความเป็นจริง
สวัสดีค่ะ น้องครีม วีรนันท์วิจิตรธงชัย สาขาวิทยาศาสตร์การอาหาร คณะวิทยาศาสตร์ หมายเลข 7 พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้
เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวฟุตไซด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Oh, nossa, nossa, assim você me mata. Ai,
สวัสดีครับ ผมเนเนติศักดิ์สนองที่พากร สาขาชีววิทยา คติประจำใจ ทำดีในวันนี้ดีกว่าไม่มีพรุ่งนี้ให้ทำครับ
ค่ะ น้องเพนณัฐนิชาละเอียด สาขาชีววิทยา คติประจำใจ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ทำดีเพื่อสังคม ขอเชิญพี่น้องชาวคณะวิทยาศาสตร์ มาร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาขาชีววิทยาด้วยนะคะ
เรียนเด่น เน้นปฏิบัติ ซื่อสัตย์สาขาชีววิทยา สวัสดีครับ
Mais lindo. Tomei e comecei a falar.
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ ชุติมายอดเพชร สาขาสาธารณสุขชุมชนค่ะ คติประจำใจคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันหน้า ต้องกล้าที่จะแก้ไขตัวเองในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับมอสครับ นายธีรศักดิ์จรัสครับคติประจำใจนะครับเรียนเป็นหลักรักเป็นรองครับ
ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ออมแอมค่ะ จีรนันท์รัตนภูสิริ ตัวแทนจากสาขาวิชาคณิตศาสตร์ หมายเลข 10 ค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ดีกว่าคิดที่จะทำค่ะ
สวัสดีครับ เจ พระสินวรงค์วิเชียร จากสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม
Assim você me mata. Ai, seu de fuego, ai, ai, seu de fuego. Delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, seu de fuego.
สวัสดีครับ ลีฟสุภชัยก่อยนสาขาวิชาเคมี รากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษา หมายเลข 11 ครับ
สวัสดีค่ะ ก้อย พัชราพลพงศ์สาขาวิชาเคมี เขาทำได้เราก็ทำได้หมายเลข 11 ค่ะ
ครับ ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่ๆชาวคณะวิทยาศาสตร์ทุกคนเลยนะครับ
ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาขาวิชาเคมีหมายเลข 11 ด้วยนะคะ
Ai, seu de fuego, ai, ai, seu de fuego, hein? <laughs>